ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ดพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งสอง คริสตัลพาเลซเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดชนะซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี สามศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน หนึ่งหนึ่ง เอฟเวอร์ตันเสมอวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์ส หนึ่งหนึ่ง เอ เอฟ ซี บอร์นมัธชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามสอง ฟูแล่มชนะเชลซี สองหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะลีดส์ยูไนเต็ด สี่สาม เบอร์ลี่ เอฟ ซี เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองสอง ตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบเอ็ด จ่าฝูงเป็นของอาร์เซน่อลมี สี่สิบแปด คะแนน ที่ สอง เป็นแมนซิตี้มี สี่สิบสาม คะแนน ที่ สาม เป็นแอสตันวิลล่ามี สี่สิบสาม คะแนน ที่ สี่ เป็นลิเวอร์พูลมี สามสิบสี่ คะแนน เบรนท์ฟอร์ดที่ ห้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ หก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ เจ็ด เชลซีที่ แปด ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด เออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบ ประตู อีกอร์ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด สิบหก ประตู อองตวนเซเมนโย เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ สิบ ประตู โดมินิก คาเวิร์ตลูวิน ลีดส์ยูไนเต็ด เก้า ประตู โกอิกิติเก ลิเวอร์พูล แปด ประตู แดนนี่เวลเบก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน แปด ประตู ชองฟิลิป มาเตต้า คริสตัลพาเลซ แปด ประตู ริชาริสัน ท็อตแนมฮอสเปอร์ เจ็ด ประตู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบเอ็ด คืนวันพฤหัสที่ แปด มกราคมตีสาม อาร์เซน่อลพบลิเวอร์พูล ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ